คุณคิดว่าผู้ชายคนนี้สั่นเพราะอะไร หนาวหรือตื่นเต้นคำตอบคือผิดทั้งสองอย่างครับ เพราะเขากำลังรู้สึกสบายที่ได้นั่งเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งต่างหากเลยครับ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 ใช่เลยครับเพราะว่าเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งให้ความสบายอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว สบาย เก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งผลิตจากเหล็กชั้นดีจากอำเภอบ้านพ่องตากทำให้แสงส่องผ่านได้ง่ายเปรียบเสมือนเป็นเก้าอี้ล่องหนจริงๆเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งมีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพแวดล้อมทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นในทะเลทรายภูเขาน้ำแข็งในสภาเดือนเมษากรุงลงกาหรือแม้แต่บาร์เกย์ ลุงแซมครับแรงบันดาลใจอะไรทำให้ลุงคิดค้นเก้าอี้นี้ขึ้นมาครับ ขอบคุณลุงแซมมากครับใช่แล้วนะครับต่อไปนี้ห้องของคุณจะไม่ดูรกอีกต่อไปเพราะเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งทำให้ห้องคุณดูสบายตาขึ้นมาทันใดราวกับไม่มีเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งอยู่เลย ซื้อเดี๋ยวนี้เลยเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งในราคาพิเศษเพียง 1.2 3 4 6 7 8 9 10 ดอลลาร์เท่านั้นรีบโทรมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่เก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งของเราจะหมดสต็อกก่อนแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณโทรเข้ามาสั่งเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งภายใน3วินาทีนี้คุณจะได้รับคู่มือและดีวีดีการใช้งานเก้าอี้ล่องหนตราลุงแซมนั่งฟรีอีกด้วยโทรมาเดี๋ยวนี้เลยที่เบอร์ 0865494003 โอ้สินค้าเราหมดสต็อกแล้วปิดการขาย